กราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Really B ครับผม โอเคผมก็หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานครับผมวันนี้เราก็จะมา บอกครับผมเพราะว่าตอนนี้มีเกมหนึ่งที่กำลังฮิตมากครับผมนั่นก็คือเกม Coin Master นั่นเองครับผม โอเคซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมรูปหมูครับผมรูปหมูที่กำลังขโมยเหรียญครับผมก็ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ ทำให้ไอ้นี่ครับผมทำให้ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์แตกแยกได้เลยนะครับผมก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเหมือนการตีเมือง นะครับผมก็เขาก็ไม่ได้จ่ายผมมาพูดหรอกครับแต่วันนี้ครับผม เราจะมาบอก โปรไอเนี่ยผมอย่าเรียกว่าโปรเลยครับให้เรียกว่า เหมือนรับไอเทมฟรีครับผมเหมือนโอเคคือเราต้องโหลดแอปหนึ่งก็คือแอป CM Reward ครับผมเนี่ยครับ แอปเนี่ย โอเคนั้นเราก็ต้องเข้าไปที่นี่ครับผม Google แล้วเราก็พิมพ์นะครับ CM Reward โอเคก็จะเจอแอปนี้ครับผมแล้วก็กดติดตั้งไปแต่ตอนนี้ผมติดตั้งมาแล้วนะครับผมโอเคก็กดเปิดได้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเข้ามาหน้าตาแรกๆก็เป็นมานี้ โอเค คืออยากถามว่า มันจะได้จริงไหมก็ได้จริงครับผมผมก็ใช้อยู่ทุกวันครับผมโอเคก็ เนี่ยผมมันจะเป็นหน้าตาที่แบบว่าเนี่ยครับคือไอ้พวกนี้มันใช้ไม่ได้แล้วเพราะมันหมดหมดโค้ดมันหมดอายุแล้วครับ โอเคขั้นตอนการเอาก็คือว่า สีไหนเป็นสีเทาก็แสดงว่าเราเอาไปแล้วนะครับผม โอเค อย่าต้องภายในวันเดียวผมต้องใช้ภายในวันเดียวถ้าไม่ใช้ภายในวันเดียวมันจะหมดอายุครับผมโค้ดมันจะหมดอายุโอเค ถ้าอย่างแรกที่เราจะเอาก็คือนี้ครับผมโค้ด2 ล้าน M 2 ล้าน coin ครับผม โอเคแล้วก็ดูโฆษณาไปตอนนี้เราก็จะตัดคลิปไป โอเคเราดูโฆษณาเสร็จแล้วก็กดกากบาทไปแล้วเราก็กด claim now ครับผม หลังจากนั้นเวลาเรากด claim now ปุ๊บมันก็จะเข้าเกมนะครับผม แอปนี้ไม่โดนแบนแน่นอนครับผมหมายถึงว่ามัน ID เราจะไม่โดนแบนแน่นอนครับผมก็สามารถคนที่เล่นกันก็สามารถทำได้ครับผมก็เป็นวิธีหนึ่งสำหรับคนที่ขี้เกียจรอ spin ครับผม โอเคเนี่ยผมแล้วเราก็กดเก็บเราก็จะได้ 1.8 ล้าน เนี่ยครับ เราก็ โอเค มา ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็อาจจะเห็นว่า เราได้เหรียญมาแล้วผมเราก็สามารถสร้างเมืองได้ครับ โอเค ถึง โอเค วันนี้เราก็ขอแนะนำกันไปคลิปนี้เลยว่าทางที่ทำไงไม่ให้โดนตีเมืองก็คือว่า เราอย่าเพิ่งอัปเดตเมืองครับผมถ้าโดนอัปเดตเมืองเราจะโดนตีเมืองได้ทางที่ดีก็ไว้แบบนี้แหละครับ เราจะไม่โดนตีเมืองแต่จะโดนแค่ปล้นตังค์อย่างเดียว ถึงอยากถามว่าถ้าเราหมุน spin เยอะแล้วตังค์เราเยอะทำไงดี ถ้าเราหมุน spin แล้วตังค์เยอะก็ทางเดียวคือการ ซื้อหีบครับผมเนี่ยครับมีหีบไม้หีบทองคำหีบวิเศษครับผมเพื่อจะเอาการ์ด ไปเพิ่ม spin อีกนะครับผมก็ โอเคมา อันเดียวมันไม่พอใช่ไหมครับเพราะว่า มันจะมีอีกครับคุณผู้ชม ไม่มีโค้ดหนึ่งมาเราลองให้ดู2โค้ดเลยอันนี้เป็นโค้ด25 spin โบนัสครับผมแล้วกดเข้าไป มันไม่มีโฆษณาครับผมซึ่งตอนนี้ผมอาจจะเบลอหน้าข่าวไปสักเล็กน้อยครับผม โอเคสักครู่หนึ่งนะครับผมเราก็รอโฆษณาเล่นเสร็จโอเคแล้วเราก็กดกากบาท หลังจากนั้นเราก็กด claim now เหมือนเดิมครับผม แล้วกดไปปุ๊บเนี่ยผมมันจะขึ้นว่า Coin Master มอบ spin เป็นของขวัญให้คุณแล้วเรากดเก็บไปเราก็ได้บวกมาอีก25 spin ครับผมโอเค ตอนนี้ผมก็มีทั้งหมด195 spin แล้วนะครับผมโอเคก็ เขาก็จะอัปเดตมาให้ทุกๆวันครับผมมันก็แจ้งเตือนข้างหน้าผมแถบข้างบนนะครับแถบแจ้งเตือน โอเคก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มาบอกเท่านี้แล้วกันครับผมเป็นสาระเกี่ยวกับเกมครับผม โอเคก็สาระความรู้เกี่ยวกับการเล่นเกมที่เอาแบ่งปันก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณคนดูมากๆครับผมก็อย่าลืมไปทำตามครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แก่ช่อง YouTube Really B ครับผมให้ถึง10,000 sub ไวๆครับผมแล้วผมจะจัดกิจกรรม แจกครับผมจะมีกิจกรรมแจกแน่นอนครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ Bye see you again.